สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูพิชยาภาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายวิชาดนตรีนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของเพลงพาเพลินใจนะคะ เรามาดูซิคราวที่แล้วเนี่ยเราเรียนประเภทของเพลงไปแล้วนะคะ ทั้ง 10 ประเภท เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อน มีเพลงพระราชนิพนธ์ เพลงไทยสากล เพลงลูกทุ่ง เพลงพื้นเมือง เพลงไทย เพลงพระราชพิธี เพลงปลุกใจ เพลงสากล เพลงประกอบภาพยนตร์ แล้วก็เพลงคลาสสิกนะคะ ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยเด็กๆได้เรียนไป 5 ประเภทแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อในประเภทที่ 6 กันนะคะ ประเภทที่ 6 ก็คือ เพลงพระราชพิธี ก็เป็นเพลงที่ใช้บรรเลงในงานที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ และก็พระบรมวงศานุวงศ์นะคะ เช่น เพลงที่เราจะใช้บ่อยๆ ก็คือเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะ เวลาที่โรงเรียนจัดงานมีงานก็มักจะเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะ แล้วก็อาจจะมีวงดนตรีไทยในการบรรเลงเพลงมหาฤกษ์มหาชัยนะคะ ต่อมาประเภทที่ 7 เพลงปลุกใจ เพลงปลุกใจเนี่ยจะเป็นเพลงที่มีจังหวะเร้าใจปลุกใจให้เกิดความรักชาติ ความเสียสละ ความสามัคคี ซึ่งในสมัยอดีตเนี่ยเราจะใช้บรรเลงยามศึกสงครามนะคะ เพื่อให้เรามีความฮึกเหิมนะคะ แต่ว่าปัจจุบันก็ไม่ได้มีศึกสงครามแล้วนะคะ แต่เพลงปลุกใจที่คุณครูจะเอามาสอนนักเรียนนะคะ ก็จะมีเพลงเราสู้ เพลงรักเมืองไทย เพลงเยาวชนชาติไทยนะคะ อันนี้จะจัดอยู่ในประเภทเพลงปลุกใจ ต่อมาประเภทที่ 8 เพลงสากล เพลงสากลก็จะเป็นเพลงที่นิยมในต่างประเทศ มีเป็นภาษาต่างประเทศนะคะ อาจจะเป็นเพลงอังกฤษ เพลงเกาหลี เพลงจีน ซึ่งเราก็นำเข้ามาฟังแล้วก็แพร่หลายในประเทศไทยนะคะ ก็จะมี วง BTS มี Taylor Swift ใช่ไหมคะ IU มี Bruno Mars เราอาจจะได้เคยฟังเพลงอยู่บ้างนะคะ ต่อมาประเภทที่ 9 เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ ก็จะใช้เพลง ประกอบเรื่องราว โดยเนื้อเพลงเนี่ยก็จะสอดคล้องกับบทภาพยนตร์นั้นๆนะคะ อย่างเช่นเด็กก็อาจจะรู้จักเอลซ่าใช่ไหม Let It Go หรือ ดาบพิฆาตอสูร โอ้โห โด่งดังมากเลยในเด็กๆนะคะ ทั้งสองเรื่องนี้ก็จะมีเพลงประกอบที่ ค่อนข้างโด่งดังอยู่นะคะ เด็กๆก็จะรู้จัก ต่อมาประเภทสุดท้ายนะคะ เพลงคลาสสิก ก็จะเป็นเพลงที่บรรเลงโดยเครื่องดนตรีของตะวันตกเป็นหลักนะคะ ก็มีทั้งแบบวงและแบบเดี่ยว เด็กๆอาจจะเคยเห็นวงแบบนี้นะคะ หมดไปแล้วทั้ง 10 ประเภท ทีนี้การบ้านของเรานะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 45 ในหนังสือเรียนวิชาดนตรีนะคะ เล่มสีชมพู เปิดไปหน้า 45 ก็จะเจอการบ้านอันนี้ 10 ข้อนะคะ โดยที่ให้นักเรียนเนี่ยใส่ซิว่าเพลงแบบต่างๆเนี้ยมันคือเพลงประเภทไหน ซึ่งเราก็มีตัวอย่างอยู่ในหน้า 44 ในหน้า 44 มันจะมี ประเภทต่างๆของเพลงใช่ไหมคะ เราก็เอาไปใส่ให้มันถูกว่าเพลงพวกนี้มันอยู่ในตรงไหน แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ เขียนชื่อลงไป ในหน้านี้ด้วย ให้คุณครูเห็นด้วยว่าเป็นงานของใครนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ